สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะเจดามจะพูดเรื่องของขันธ์ห้า เบญจขันธ์นะ ขันธ์ห้าเบญจขันธ์หรือว่ารูปนามนะก็คือสมมุติบัญญัติ ที่เรากำลังจะพูดถึงกันนี้แล้วแต่ว่าใครจะเรียกว่าอะไรนะ ก็คือมนุษย์นะ เกิดมาด้วยความอวิชชาด้วยความไม่รู้นะอันนี้เราจะเข้าใจกันไปเรื่อยๆนะตอนแรกเจดามก็ไม่เข้าใจว่าอวิชชาคืออะไร คือ โกรธโลภหลงโทสะโมหะโลภะ ตัณหาอุปทาน ทั้งหมดคือความอวิชชา แล้วเดี๋ยวคลิปต่อไปยายแดมจะมีโอกาสพูดก็คือจะพูดเรื่องของวิชา ก็คือมรรคมีองค์แปด คือถ้าเรามีวิชา เราก็จะมาเกิดนะกับรูปนามนี้ด้วยความวิชานะเปลี่ยนจากอวิชชาเป็นวิชา เราจะได้ปฏิบัติเพื่อเข้าถึงมรรคผลนิพพานในชาตินี้นะ แล้วก็เดี๋ยวคลิปนี้จะพูดเรื่องของขันธ์ห้าก่อน ถ้าเรามองตามภาพนี้เราจะรู้สึกว่ายากมาก เพราะฉะนั้นหลายๆคนนะที่เริ่มปฏิบัตินะ ถ้าเราไปเรียนรู้ ภาษาทางธรรมนะ หรือว่า สิ่งที่ตถาตถาคตท่านหรือองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านได้ กล่าวไว้เป็น เป็นเหมือนเอ่อ ถ้าเป็นภาษาวัยรุ่นของเราเนาะ วัยรุ่นของเรานะ จะตามจะห้าสิบแล้วนะ ภาษาวัยรุ่นของเราเราก็จะใช้คำว่ารีวิวเนาะ ท่านก็มารีวิวในแนวทางของท่านที่ใช้ภาษาง่ายๆของเราจะได้เข้าใจกันเนาะ คือท่านปฏิบัติอะไร ท่านก็จะมาเหมือนกับรีวิวเล่าให้ฟังว่า เออท่านปฏิบัติอะไร ท่านเคย อดอาหารนะ ท่านเคยหลายสิ่งที่ท่านทำเนี่ยก็เหมือนท่านมาเล่าประสบการณ์ของตัวเอง ของพระองค์ท่านเองให้เราให้ให้กับให้กับเอ่อ ให้กับเอ่อณณเวลานั้นก็คือ ทุกๆคนที่อยู่รอบรอบตัวท่านคือ เอ่อห้าปัญจวัคคีย์ทั้งห้าก่อนเนาะตอนแรกเนาะแล้วก็ ในรูปหนึ่งอ่ะเดี๋ยวอาจารย์จะเล่าเรื่องขันธ์ห้านะแต่ขออธิบายเพิ่มเติมก่อนว่า ชดำเคยดู เอ่อ หนังของพระพุทธเจ้านะจะมีอยู่ฉากหนึ่งนะที่จำจำได้ก็คือท่านออกจากสมาธินะแล้วนางสุชาดาอันนี้ถ้าเกิดจำไม่ผิดเลยนะทุกคนไปดูตามหนังแล้วกันนะ ได้ถวายผลไม้ก็คือเป็นส้ม แล้วท่านก็สอนการเจริญสติ คือการรู้ตัวทั่วพร้อมคือถ้าเมื่อก่อนเจดำยังไม่ได้ฝึกปฏิบัติเจดำก็ไม่เข้าใจสิ่งที่หนังเนี้ยสื่อออกมานะ คือถ้าดูหนังรอบแรกจากการที่เรายังไม่ปฏิบัติเลยเราจะไม่เข้าใจหนังนี้เลย แต่พอเราปฏิบัติแล้วเราไปดูหนังของพระพุทธเจ้า ทุกคนจะรู้เลยว่า เป็นการ พูดถึงนะ ที่ดีงามมากๆนะเป็นเรื่องราวที่ดีงามมากๆนะ อาจารย์ลองดูแล้วกันนะให้ทุกคนลองเดี๋ยวอาจารย์ลองฟังก่อนลองดูก่อนว่าอาจารย์ได้บันทึกคลิปนี้เอาไว้หรือเปล่านะ เเพราะว่าถ้าเป็นเรื่องราวดีๆอาจารย์ก็จะชอบบันทึกเอาไว้ นะอันนี้พระพุทธเจ้าอ่ะลองดูนะลองดูอันนี้เดี๋ยวดูก่อน อ่า
พุทธะ
อ่า
พุทธะ
เดี๋ยวดำนะแป๊บหนึ่งนะ
มากเลย
ตอนที่เรากิน
หรือเราที่เปลี่ยนไป เรืองรอง
เหมือนจันทร์เต็มดวงที่ขึ้นท่ามกลางเทือกเขาไม่มีผิดเลย
ทุกคนฟังไปพร้อมๆกันนะ
แววตาท่านเปี่ยมด้วยเมตตา และมีความกล้าเหมือนกับสิงโตในป่า
ขอบใจมากทุกคน ขอบใจ
เราไม่ได้ทำอะไรเลย
รักของพวกเจ้าไม่มีเงื่อนไข
ท่านเออท่านเออเอ้ยท่านค้นพบสิ่งที่ท่านตามหาแล้วใช่ไหม
ใช่ ข้าหลับไป แต่ข้าตื่นแล้ว
ท่านค้นพบอะไรบ้าง ท่านช่วย บอกเราบ้างได้ไหม กินสิ ท่านกินก่อนเถอะ
ความรักจะเพิ่มขึ้นถ้าแบ่งปัน
ท่านกินสิ
นางถวายส้ม แล้วพระองค์ก็แกะส้ม แล้วทุกคนก็แกะส้ม
ตอนที่เรากินส้ม เราไม่ได้กินมันอย่างมีสติเต็มเปี่ยม สำหรับเราส้มคือความไม่จริง หากส้มคือความไม่จริง คนที่กินก็คือความไม่จริงด้วย เรากินมันตอนไร้จิตสำนึก ถ้าเรากินอย่างมีสติก็หมายความว่า ด้วยการมีสติ ที่ครบถ้วนเราได้สร้างความสัมพันธ์ กับส้มผลนี้แล้ว
ทำไมล่ะ
นั่นเป็นเพราะว่าเราไม่ได้จดจ่อกับการกินส้ม จิตของเรา วิ่งอยู่หลัง ความคิดที่อยู่ในจิตใจมากมาย พะวงเรื่องอนาคต เสียใจเรื่องอดีต ถ้าทุกอย่างเกิดขึ้นในตอนนี้ งั้นส้มผลนี้ก็คุ้มค่า และพวกเจ้าก็เช่นกัน พวกเจ้า จะเป็นความจริง ถ้าคนคนหนึ่งตื่นแล้ว เขาจะเห็นทุกอย่างในส้มผลนี้ ที่คนที่ยังไม่ตื่นไม่มีทางเห็น คนที่ตื่นแล้ว จะเห็นต้นไม้ ตอนที่มันเติบโต ในฤดูใบไม้ผลิ เขาจะเห็นดอกไม้บานบนต้น เขาจะเห็นแสงแดด ช่วยให้ต้นไม้โต เขาจะเห็นสายฝนช่วยหล่อเลี้ยงมัน ธรรมชาติทั้งหมดมารวมอยู่ด้วยกัน
มันเป็นเรื่องง่ายๆ แต่ว่า ทำไมเราถึงไม่เข้าใจนะ
ไม่จำเป็นต้องเข้าใจหรอก แต่จงมองจากใจของตัวเอง มีความเหมือนกัน ระหว่างส้มกับชีวิตเรา บอกข้าสิ ว่าส้มผลนี้มีกี่กลีบ มันก็เหมือนกับหนึ่งวันมี ยี่สิบสี่ ชั่วโมง จงอยู่กับ ทั้ง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงอย่างมีสติ เหมือนกับ การคั้นน้ำออกจากส้มทีละกลีบทีละกลีบ จงอยู่กับทุกขณะของชีวิต อย่างมีสติ จงอย่าอยู่กับอดีต อย่าเพ้อฝัน ถึงอนาคตที่ยังมาไม่ถึง จงอยู่กับปัจจุบัน หากใช้ชีวิตแบบนี้ได้ เจ้าจะพัฒนาความรู้ เรื่องของตัวเองและคนอื่นๆ ที่เราถือว่าแตกต่างจากเรา
อ่ะเดี๋ยวทุกคนไปดูชแตมทำ playlist เอาไว้นะคะทำ playlist เอาไว้ที่ช่อง YouTube นะคะอันนี้สำหรับคนที่มาจาก Facebook นะคะ ก็ทำไว้เรื่องของพระสัมมาสัมพุทธเจ้ามีทั้งหมดสิบสองคลิปนะที่แตมบันทึกเอาไว้ คราวนี้จะบอกว่า หนังเนาะตัวอย่างหนังอันเนี้ย ก็คือ การเจริญสติเพราะฉะนั้นก็คือที่ท่านมาสเตอร์สอนเราคือว่าไม่ให้ค่าสิ่งที่ผ่านมาแล้วแล้วก็ไม่ให้เพ้อฝันอนาคตเนี่ย ก็คือเป็นแนวทางเดียวกันเนาะคือ คือองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านได้ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง แล้วก็จะมีครูบาอาจารย์เนี่ยเหมือนกับท่านมาสเตอร์เนี่ยเอามาบอกต่อเราซึ่ง ครูบาอาจารย์ท่านทั้งหลายเหล่านั้นท่านก็คือปฏิบัติตามองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้วเข้าใจแล้วเข้าถึงสภาวะแล้วแล้วมาบอกต่อเราเพราะว่าถ้าจะให้เราไปเรียนรู้ตามคำสอนขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเลยนั้นเราจะรู้สึกว่ายากมากเพราะงั้นเราก็จะต้องมีเหมือนสารเหมือนทูตนะเหมือนทูตนะครูบาอาจารย์เหล่านี้นะไม่ว่าจะเป็นหลวงพ่อฤาษีลิงดำ หลวงพ่อพุธหลวงพ่อจรัญนะครูบาอาจารย์ที่ท่านได้ละสังขารหรือล่วงลับไปแล้วมรณภาพไปแล้ว ท่านจะมีองค์ความรู้ตรงนี้เป็นเหมือนกระแสกระแสนำพาให้เราเข้าถึงกระแสขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ง่ายขึ้น วันนี้นะการเจริญสติของเราเนี่ยสำคัญมากๆในอดีตแต่ก็ไม่เข้าใจทำไมต้องอยู่กับปัจจุบันนะทำไมมาสเตอร์ต้องบอกให้รู้เนื้อรู้ตัวตอนอาบน้ำนะตอนทานข้าวนะตอนขับคือรู้ตัวทุกๆขณะจิตนะ มันสำคัญอย่างไรมันคือการสร้างกำลังจิตของเรา คือถ้าเรานะคะปล่อยจิตใจของเราเนี่ยเล่ร่อนไปนี่คือเราขาดกำลัง การขาดพลังจิตนะ อันนี้เดี๋ยวอาจารย์จะมาเสริมเรื่อยๆให้กับทุกๆคนได้ฟังนะวันนี้คลิปนี้ก็คือเอ่อขันธ์ห้า นะขันธ์ห้าเราเกิดมาขันธ์ห้านี้อะไรบ้างที่เป็นของเราลองดูนะลองดูว่าอะไรบ้างที่เป็นของเราถ้าเราเข้าใจขันธ์ห้าเราจะละแล้วก็คลายจางจากรูปนามนี้มากๆเลย เราจะไม่ยึดติดแล้วว่าอันนี้คือเรา คือทุกวันนี้ที่เราทุกข์เรามีโทสะโมหะโลภะเรายึดว่าเนี่ยคือเราคือสามีเราคือภรรยาเราคือคนดีคนเด่นคนดังเราคือคนรวยเราคือคนสวยเราคือคนหล่อเพราะเราคิดว่ารูปนามนี้เป็นของเรานะลองมาแยกดูนะคะ เบญจขันธ์หรือขันธ์ห้าหรือรูปนามนี้นะคะ หนึ่งคือรูปนะ รูปนะประกอบด้วยดินน้ำลมไฟ แล้วก็ตาหูจมูกลิ้นกายแล้วก็มีผัสสะเนาะหมายความว่า ตานะกระทบอะไรนะก็คือผัสสะนะ วิญญาณนะไปอยู่ที่ลิ้นนะก็เรียกว่าชิวหาวิญญาณ ก็คือรับรู้เรื่องรสชาติต่างๆนะแล้วก็ เมื่อเอ่อ เอ่อ การ อันนี้คืออาจารย์พูดข้ามขั้นนะ แต่นึกได้พูดก่อนคือกำลังจะบอกว่า ถ้าผัสสะของเราเนี่ยมันไปผัสสะหมายถึงว่ามันไปเกิดที่ตาไปเกิดที่หูไปเกิดที่ลิ้นไปเกิดที่กายสัมผัสของเราเนี่ยแล้วเราไปหลงยึดเนี่ยสมมติว่าเราไปกินอะไรอร่อยๆอย่างเงี้ย แล้วเราไปหลงกับอาหารเหล่านั้นเนี่ยเนี่ยคือเรา เรากำลังไม่มีสติแหละ เพราะคนที่ปฏิบัติได้เจริญสติอยู่เนืองๆจะไม่ได้ติดรสชาติของอาหารนะ คือกินอะไรก็ได้คือไม่จำเป็นจะต้องคือจะเป็นเมื่อก่อนคือถ้าเราหิวเราอยากเราจะต้องขับรถไปทันทีคือมันต้องร้านนี้มันต้องเรื่องนี้นะเราจะเราจะเกิดโทสะบ่อยๆกับการกินอาหารของเราในอดีตที่เรายังไม่ได้เจริญสติหรือเรายังไม่ได้ปฏิบัติอ่ะอันนี้คือเรื่องของรูป นะรูปนะฮะอ่าแล้วก็ก็คือร่างกายของเราที่ไม่ใช่เรานั่นเองนะคือเราก็จะติดคำว่าของเราแต่จริงๆเราไม่ใช่เรานะก็ลองจับดูแขน อ่ะอันนี้ก็คือของเราไหมนั่นมันก็ไม่ใช่นะอ่าเอาเป็นว่าคนที่ปฏิบัติก็จะเข้าใจสิ่งที่อาจารย์พูดเนาะบางทีอาจารย์ก็จะไม่ได้สื่อสารแบบ เอ่อคนที่ไม่ปฏิบัติก็จะยังไม่เข้าใจอ่านี่คือรูปนะสองคือเวทนา เวทนาก็คือ เอ่อสุขทุกข์แล้วก็ไม่สุขไม่ทุกข์กลางๆนะฮะ เดี๋ยวก่อนนะรูปนามนะ รูปหนึ่งนามสี่แต่จริงๆแล้วนามนะก็จะแบ่งย่อยไปอีกนะ เอ่อเป็น รูปหนึ่ง นามสี่แต่ก็ต้องแยก วิญญาณออกมาเป็นอีกหนึ่งนามนะฮะอ่าเดี๋ยวจะบอกอีกทีว่าเพราะอะไร เอ่อเวทนา สุขทุกข์ไม่สุขไม่ทุกข์สัญญานะจำได้หมายรู้หรือความจำของเรานั่นเองนะอดีตนะนี่คืออดีตนะ สามคือสังขารสังขารคือปรุงแต่งอนาคตนะฮะ ที่เมื่อกี้ที่ให้ดูตัวอย่างหนังพระพุทธเจ้าคือว่า ไม่ให้ค่านะกับสิ่งที่ผ่านมาแล้วแล้วก็ไม่ไปเพ้อฝันกับอนาคตเนี่ยคืออันนี้เลยให้อยู่กับปัจจุบันนะ และที่ให้แบ่ง วิญญาณวิญญาณคือ เอ่อนามธรรมนะ เอ่อก็คือ เอ่อ ตัวที่สี่เนี่ยจะบอกว่าทำไมต้องแยกวิญญาณออกมาคือวิญญาณเนี่ย จะไปเกิดที่รูปจะไปเกิดที่เวทนาไปเกิดที่สัญญาไปเกิดที่สังขารเพราะงั้น วิญญาณที่เป็นนามธรรมตัวที่ห้านี้นะ มันจะเกิดดับทีละรูปทีละขันธ์ ถ้ามันไปเกิดที่รูปไปเกิดที่สายตาไปมองเห็นอะไรก็แล้วแต่แล้วก็จะไปปรุงหรืออะไรต่างๆเหล่านี้นะหรือว่าเมื่อกี้บอกว่าวิญญาณไปเกิดที่ลิ้นนะก็ไปเกิดเป็นชิวหาวิญญาณ ไปติดที่รสชาติของอาหารนะเครื่องดื่มขนมหรืออะไรก็แล้วแต่ ถ้าเราไม่มีสตินะก็ทำให้เราเนี่ยหลงนะในการกินได้ที่ทำให้เรา น้ำหนักตัวเกินหรือเรามีความทุกข์ในการกินนั่นแหละนะเพราะงั้นแล้ว เราก็จะแบ่งขันธ์ห้าเนี่ยเป็นสามกลุ่มกลุ่มแรกก็คือรูป กลุ่มที่สองก็คือเวทนาสัญญาสังขารนี่คืออีกกลุ่มหนึ่งและอีกกลุ่มหนึ่งก็คือ วิญญาณ นะวิญญาณเนี่ยจะเกิดทีละขันธ์นะแล้วก็เกิดสมมติว่าเขาไปเกิดที่รูปเขาดับที่รูปแล้วเขาจึงไปเกิดที่เวทนาดับที่เวทนาแล้วจึงจะไปเกิดที่ สัญญาดับที่สัญญาแล้วถึงเกิดสังขารแต่บางทีเขาไม่ได้เรียงกันแบบนี้นะ บางทีไปเกิดที่รูปแล้วไปเกิดที่ สัญญาเลยก็ได้พอตาผัสสะปุ๊บแล้วไปเกิดที่สัญญาเลยนะก็หมายความว่าไปคิดอดีตเลยก็ได้แล้วแต่นะอันนี้คือ เราที่ไม่ใช่เรา วันนี้อาจารย์ก็ เข้าถึงสภาวะรูปนามที่เป็นในเรื่องของ สภาวะธรรมสภาวะธาตุจึงปรารถนามาเล่าเรื่องของ เอ่อ เอ่อขันธ์ห้านะรูปนามนะเบญจขันธ์ให้กับทุกคนได้รับรู้ว่าวันนี้นะคะการที่เรานะคะเกิดมาด้วยความอวิชชานะด้วยความไม่รู้นี้นะคะ จะทำให้เราเนี่ยนะ เอ่อเข้าใจนะรูปนามนะของเราที่ไม่ใช่เรานะ อะไรนะสมมุติว่าอ่ารูปอ่าขันธ์ห้าเนี้ยนะชื่อเชอแตมเนี่ยอะไรที่เป็นเชอแตม นะจับไปที่แขนมันก็คือแขนมันก็คือดินน้ำลมไฟ จับไปที่ขามันก็คือขานะก็ดินน้ำลมไฟเชอแตมคือสมมุติบัญญัติชาตินี้นะที่ใครๆก็เรียกว่าเชอแตมหรือเรียกว่าเชอหรือเรียกว่าคุณเชอ แต่อะไรบ้างที่เป็นเรามันไม่ใช่มันไม่มีอะไรที่เป็นเชอแตมเลย มันคือธาตุมันคือสภาวะธรรมมันคือสภาวะธาตุ มันคือเชอแตมที่ในอดีตมีโทสะมีโมหะมีโลภะ มีตัณหามีอุปทาน เมื่อวันนี้นะ สภาวะธรรมสภาวะธาตุนี้ได้เรียนรู้นะ วิชาแล้วเนี่ย ก็จะลดตัณหาลง ลดอุปทานลง ลดโทสะลดโมหะลดโลภะลงนะแล้วก็ไปเข้าใจอริยสัจสี่แล้วก็ไปเข้าใจมรรคมีองค์แปด ก็ทำให้เรามีวิชามากขึ้นแต่วันนี้นะ สิ่งที่แตมออกมาเล่าเจแตมยังไม่ได้เป็นถึงขั้นอริยบุคคล แต่เจแตม เขาเรียกว่ากำลังอยู่ในห้องเรียนที่จะเข้าไปสู่กระแสตรงนี้ ดังนั้นเวลาแตมออกมาเล่าเจแตมก็มาเล่าในสภาวะที่แตมได้พบเจอณตอนนี้ เรียนรู้ไปพร้อมๆกันเพราะเป้าหมายของเราคือมรรคผลนิพพานในชาติปัจจุบันเข้าสู่เข้าถึงเข้าถึงณจุดของอรหันต์ในชาติปัจจุบัน นะอรหันต์ก็มีหลายระดับนะฮะ กัลยาณชนก็มีหลายระดับนะฮะ อริยบุคคลบุคคลพิเศษก็มีหลากหลายระดับความสุขมีหลายหลายระดับโทสะเมื่อกี้ที่แตมพูดถึงก็มีหลายระดับนะ โกรธ แค้นเคืองขุ่นชิงชังอิจฉาอยากเอาคืนเห็นไหมความโกรธของเราโมโหของเราโทสะของเรามันมีหลายระดับเพราะงั้นวันนี้นะคะ ความสุขโมหะโทสะโลภะตัณหาราคะอุปทาน ทุกอย่างมันมีหลายระดับนะการปฏิบัติของเรามันจะลดนะ ลดนะระดับในความเลวในตัวเราเนี่ยลดลง เพื่อเพื่อเพิ่มความเป็นความกุศลความเป็นบุญนะในตัวเราเพิ่มมากขึ้นเพื่อเข้าถึงกระแสของมรรคผลนิพพานกระแสของอริยบุคคลนะในชาติปัจจุบันนะนี่ก็คลิปนี้นะคะ สาธุบุญกับทุกๆคนนะที่ได้เข้ามาฟังแล้วเกิด ปัญญานะในทางที่ดีมากขึ้นนะสำหรับคนที่ยังไม่รู้เรื่องอะไรเลยแต่สำหรับบางคนที่รู้เรื่องแล้วก็จะรู้ว่าจะดำตั้งใจมากในเรื่องเหล่านี้นะคะแล้วก็ สำคัญสุดนะคะสิ่งที่แตมปฏิบัติได้มาจะดำจะรู้เลยว่า ผู้ที่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบได้แล้ว อ่าอย่างเช่นระดับของท่านมาสเตอร์ของเราเนี่ยนะ จะไม่ว่าใคร จะให้โอกาสทุกๆคนเสมอๆเพราะว่าตัวแตมเองเนี่ยลองผิดลองถูกเส้นทางของไอ้แตมกว่าจะอยู่ตรงนี้ยังไม่ใช่เส้นทางยังคืออยู่ในเส้นทางที่จะไปในเส้นทางที่ดีที่สุดนะ ตามลายแทงนะตามแผนที่ที่องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านบอกเอาไว้ตัดเอาไว้เทศเอ่อเขาเรียกว่า บอกกล่าวเอาไว้แล้วแล้วก็ครูบาอาจารย์ของเราก็ประพฤติปฏิบัติตามกันมาแล้วเราก็กำลังปฏิบัติตามครูบาอาจารย์ของเราเราอยู่ในกระแสนี้แล้วแต่ถามว่าเส้นทางกว่าที่เราจะมาและกว่าที่เราจะไปถึงนะมันต้องใช้ความตั้งใจปักหมุดเอาไว้นะแล้วก็ เพียรพยายามตั้งใจนะและเราก็ เอ่อในเส้นทางที่ผ่านมา มันก็มีทั้งใช่และไม่ใช่ มันมีออกนอกลู่นอกทาง แต่ครูบาอาจารย์ที่ดี ท่านจะให้เราลองอยู่แล้ว ซึ่งทุกอย่างเนี่ยมันเป็นเรื่องของวิบากกรรม ถามว่าท่านมาสเตอร์อาจจะสอนให้แตมแบบให้ตรงที่เลย แต่ทำไมแตมต้องแวะ แวะนู่น แวะนี่ แวะนั่น มันต้องแวะนะ เพราะว่าคนเรา ไม่ใช่ว่า ให้ทุกคนดูตัวอย่างของครูบาอาจารย์แล้วกัน ถ้าเกิดว่าท่านไม่มีวิบาก ท่านก็คงจะเข้ากระแสตั้งแต่เจ็ดขวบแปดขวบแล้วจริงไหม หมายถึงว่าท่านก็จะเจอสภาวะที่ใช่ตั้งแต่เจ็ดขวบแปดขวบ แต่ท่านก็ต้องลองผิดลองถูก ท่านก็ต้องปฏิบัติ สี่สิบ ห้าสิบ หกสิบ เจ็ดสิบ ปี นะ จนท่านละสังขาร เช่นเดียวกัน วันนี้อาจารย์เข้าห้าสิบอาจารย์เข้าเจอสภาวะที่ดีงามที่สุดของตัวเองเนี่ย ตอนอายุใกล้เข้าห้าสิบนะ แล้วก็เพียรปฏิบัติเพื่อดีงามไปอีกไปอีกไปอีก เพื่อเข้าถึงมรรคผลนิพพานในชาติปัจจุบัน เป็นอริยบุคคลในชาติปัจจุบัน เพราะงั้นแล้ว มันมีวิบาก มันมีเจ้ากรรมนายเวร มันมีหลากหลายเรื่องราวที่ ที่จะต้องให้เราเรียนรู้เพื่อให้เรามีเรื่องเล่านะ เพราะงั้นไม่ใช่เป็นการเสียเวลา ไม่ใช่เป็นการที่ ครูบาอาจารย์จะให้โอกาสเรา เช่นเดียวกันวันนี้เมื่ออาจารย์มาถึงณจุดนี้ อาจารย์เห็นใครที่ยัง ที่เขาไม่รู้นะ ที่เขายังไม่รู้ เราไม่ เราจะไม่ไปว่าเขา หรือเราจะไม่ไปตำหนิเขา เพราะเขายังไม่รู้เท่านั้นเอง ในวันที่เราไม่รู้เราก็เป็นแบบนั้น เพราะฉะนั้นวันนี้ถ้าเราเจอใครที่ไม่รู้ เพียงแค่เข้าใจ เมตตา แล้วก็แผ่เมตตาให้เขา เท่านั้นเอง แล้วเดี๋ยวเขาที่ไม่รู้ เดี๋ยวเขาจะรู้เอง เหมือนกับวันนี้อดีตชะแตมไม่รู้ ท่านมาสเตอร์ท่านก็ให้โอกาสชะแตมได้เรียนรู้ และท่านก็ส่ง พลังงาน ส่งกระแส ส่งความเมตตา แผ่เมตตาให้แตมเสมอเสมอ พอเห็นกระแสของแตมว่าแตมไปได้ ไปรอดแน่นอนชาตินี้ เข้าถึงสภาวะที่ดีงามอย่างแน่นอน และเห็นความเพียร ความตั้งใจของเรา เพราะงั้นแล้วใครที่ตั้งใจนะ ทักทายหาแตมเนาะ แล้วก็เป็นอย่างไรนะ อยากจะให้แตมแนะนำแบบไหนทักทายมาเลยนะ เพราะว่า เอ่อท่านมาสเตอร์บอกแล้วว่าเราทุกคนที่อยู่ในเพจ นะผ้ายันกุมารอินนะ ท่านกุมารอิน เราทุกคนนะ เอ่อมีโอกาสไปแตะที่สภาวะของโสดาบันนะ แต่ เราทุกคนต้องปฏิบัติเองด้วยนะ ปฏิบัติเองด้วย เพราะว่าโดยบุญบารมีของเราอาจจะไม่ได้อยู่ที่โสดาบันก็ได้ อาจจะไปถึงสภาวะของอรหันต์เลยก็ได้ในชาตินี้ เพราะงั้นแล้ว เอ่อ เขาเรียกว่าอย่า อย่ากลัว หรืออย่ากังวลว่าเราจะทำไม่ได้นะคะ ต- ตอนนี้นะ ผู้ที่ปฏิบัติดีและปฏิบัติได้เนี่ย อรหันต์นี่ง่ายมาก และเราทุกๆคนเนี่ย ในแต่ละวันของเราเนี่ย เราไปแตะทุกภพทุกภูมินะ ถ้าเราโกรธโทสะโมหะ เราอาจจะไปอยู่ที่เดรัจฉานก็ได้ เดรัจฉานภูมิก็ได้ หรือเราจะอยู่ในภพภูมิของมนุษย์ก็ได้ เราอาจจะไปอยู่ในภพภูมิของสัตว์นรกก็ได้ เราอาจจะอยู่ในภพภูมิของโสดาบันก็ได้ เราอาจจะอยู่ในภพภูมิของอรหันต์ก็ได้ เพราะงั้นในแต่ละวันของเราเนี่ย เราไปแตะทุกๆสภาวะ ก็คือเช็คจากสภาวะอารมณ์ของตัวเองนั่นแหละนะ ก็สาธุบุญกับทุกคนนะที่ได้ฟังคลิปนี้จนจบนะ ก็ขอน้อมเชื่อมกระแสพลังงานเนาะ แล้วก็แผ่เมตตาซึ่งกันและกัน ทุกคนปฏิบัติก็แผ่เมตตาถึงจะตามได้ จะตามปฏิบัติจะตามก็แผ่เมตตาของทุกๆคนได้นะ แล้วก็น้อมถึงครูบาอาจารย์ของเรานะ แล้วก็น้อมถวายเป็นพุทธบูชาแด่องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระปัจเจกพุทธเจ้าทุกๆพระองค์เจ้าค่ะ สาธุ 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 แล้วก็น้อมถึงเจ้ากรรมนายเวร เป็นกำลังใจให้กับเฌอแตมด้วยในการปฏิบัติ และแตมก็ส่งถึงเจ้ากรรมนายเวรนะ เครือญาติของแตมทุกภพทุกภูมินะ ขอให้มีความสุข เข้าถึงกระแสมรรคผลนิพพานในชาติในต่อๆไปของทุกๆ ทุกๆ ทุกๆกระแสของเครือญาติ แล้วก็คือเครือญาติหรือ กระแสบุญกระแสธรรม กระแสสิ่งที่เราทำมาเนี่ยมันแสนภพแสนชาติเนี่ยมันก็คือทั้งหมดทั้งมวลทุกคนที่อยู่ในออนไลน์ ทุกคนที่อยู่ในออฟไลน์ที่เราได้รู้จักกันเนี่ยเราคือมีกระแสร่วมกันนะเพราะเพราะงั้นถ้าเป็นมนุษย์ก็ขอให้ เจริญทางโลกทางธรรมนะถ้าเป็นในเรื่องของวิญญาณนะในเรื่องของพลังงานก็ขอให้ ได้มีโอกาสเกิดมาเป็นมนุษย์นะแล้วก็ปฏิบัติเข้าถึงกระแสมรรคผลนิพพานนะโดยฉับพลันด้วยเทอญสาธุสาธุสาธุเจ้าค่ะ